I wanna be like Kanye. I'll be the king of me always.
เบื่อพวกเก่งแต่ปากแต่ก็ไม่อยากจะจุนจี้คืออยากเอาตีนไปก่ายหน้าถ้าไปคิดซะว่าเป็นรุ่นพี่เก่งกันจริงกันจังกับเด็กกับน้องกับนุ่งนี่ไม่รู้จริงยังกล้าพยองคือนั่นสมองหรือทุ่นขี้นั่นห่วยนี่หาสะบดด่าจนติดปากของตัวเองนี่ดีจ้ากูฟังแล้วดัดจริตสาบอวยตัวเองชิบหายมึงพูดมาได้จะปิดฉากใครอยู่ใกล้ผมฝากด้วยรบกวนเอาควยสะกิดปากหน้าอินหน้าพรมเห็นเป็นขนมที่ชวนชูกลิ่นปากเน่ายังโชยลมไม่ชวนดมไม่ชวนดูเป็นแค่ขันที่ท้าตีกับกวนอูชักโครกแม่งว่างยังมุดกลับไปนั่งทบทวนดูเป็นแค่เกงเลเสือกทำเท่เป็นรีวายวิจารณ์ไปทั่วบนหน้าเฟซไอ้แย่แม่งมันดีตายเจ้าของวงการหรือพี่เห็นตีโพยตีพายมึงปากเก่งจะนักคนดีเพราะ เอ็ม ซี พี <coughs> อีควายปากนิ่งไม่ได้สักวันต้องแขวะกันเซ็งกันแซ่นักพอมีเรื่องเท่านั้นแหละเห็นรีบแถละแก้ยับให้ติ่งมันดิ้นแทนมึงหลบสแตนเป็นแม่ทัพไม่อยากจะลดตัวมาสอนหรือว่ามึงบัดกันแน่ครับคนขัดไม่ได้หรอกต้องบล็อกเฟซระงับไปโดนเขาสวนไอ้นี่ก็แหลแหมช่างน่าประทับใจพูดกันสั้นๆคงรู้กันนะครับใครแต่ไม่ได้เอ่ยชื่อใครนะครับมึงอยากรับก็รับไปเด้ เฮ้ยมึงไม่เลียวเลยว่ะ ไม่เลียวแล้วหนักหัวพ่อไง